สวัสดีจ้า พาเขาป่าอีกเดี๋ยวเล่มแต่ว่าเป็นป่าหลังบ้าน หายังเบิ่งเห็ดเหลือง เห็ดมันปูจ้ะ เพราะว่าป่านี้มันบ่ค่อยมีเห็ดเผิ่งหวานแล้วเนาะ ส่วนมากมีแต่เห็ดเหลือง ป่าหลังบ้าน ดอกใหญ่ๆ ผลส้มเนาะ เห็ดเหลือง มีอยู่ หลังบ้านมีแต่เห็ดเหลือง เก็บเห็ดเหลืองก็ได้ค่ะ เพิ่งจะเห็ด เหลืองป่านี่ดอกใหญ่ๆ ดอกมัน นี่จ้ะ ดอกนั่น แต่อันนี้ สองดอก ดอกใหญ่ดู มันแห้งแล้วมันบ่ค่อยเห็นตรง ตรงเบิ่งดีๆ มันเป็นขาวๆ มันบ่สีเหลืองเพราะมันบ่ถูกฝนเข้าใจนะ อันนี้แม่นอยู่ อยู่ใต้ใบไม้ คุณน่ะ อยู่ในป่าคนจะดอกยังไงบ่ ดอกใหญ่อยู่ แต่ว่าอยู่ใต้ใบไม้ ไหลๆไป ดอกนี้ แต่ว่าค่อยๆหานะอันนี้จะดอกนี้มัน หันก็บ่เห็นเลย มันต้องค่อยๆหาจ้ะมันดอก ดอกใหญ่อยู่ ป้านี่เก็บค่าเดียวได้เต็มกระตาถ้าดอกใหญ่เลย หลายคัก ค่อยๆหาไป นี่จ้ะ ใต้งานนี่นะสิแม่นะ เห็นบ่เหลืองๆ นั่นอีดีนะ แต่มันอยากเน่าหรอวะ เกือบแล้ว เกือบเน่าแล้วค่ะ ค่อยๆหาเอาพุ่นน่ะทั้งพุ่นน่ะจ้ะ ดอกนึงใหญ่เติบ ไปแม่ไปเอาก่อน ค่อยๆหาไป ใบไม้อยู่ใต้ใบไม้นี่ดอกนึง อันนี้เขาเรา ดอกง่ายๆพุ่นจ้ะ เห็ดเหลืองสวยๆดอกนึง สองดอก ปานนี้มันดอกไง แต่ แต่มันบ่หลาย หาไปเรื่อยๆเอา นี่จ้านี่ นี่แม่เกือบเลย ใส่ใบตอง ดอกนึง ดอกใหญ่อยู่ขึ้นมาจ้าบ้าง เหลือง อะไร เหลืองดอก ใหญ่ๆงามๆ พุ่น ค่อยๆหา ขึ้นมาจ้ะ มันดอกใหญ่ดีจังนะ ป่านี่ การันตีความดอกยังไงของเห็ด ไข่ อายาสามันภาษาเยอรมันอยู่นี่เอิ้น เป็นจ้ะ แม่นหมดลงในป่าน่ะ พุ่นน่ะ อันนี้คือเห็ดเหลืองเด้อจ้ะเด้อ เนี่ยดอกนึง พุ่นน่ะในป่าพุ่นจ้ะ นี่แม่พาเข้าไปเบิ่ง ดอกใหญ่ๆ เห็ดเหลืองดอกใหญ่ๆค่ะ นี่ดอกใหญ่ๆเลย จ้ะ คุณน่ะเทิงๆคุณน้ำ เบิ่ง มันกำลังสิเฒ่า มันมีคนมาเก็บเนาะ ดอกใหญ่คัก มันอยากเฒ่าพร้อมเดี๋ยวแม่ไปเก็บตังค์ก่อน พุ่นน่ะจ้ะห้องพุ่น ต้องหมุนป่า พุ่นจ้ะ สามสี่ดอก ปาดทะโล ดอกง่ายๆมาหั่นมาด้วยเนี่ย พุ่นจ้ะแต่นี่ก็มี นี่มันอยากแห้งจักหน่อย ดอกดอกนึง ต้องหมุนด้วยจ้ะเด้อ คุณส้มหนึ่งข้างคุณจ้ะ กองไว้ก่อนเด้อ เพราะอีแม่ต้องหมุนอย่างเดียว นี่ดอกนึงลืมเห็น ดอกใหญ่ๆ เบลเลอร์บาลา นะ คุณใจอยู่ข้างล่างก็แม่น คุณข้างคุณพ่อ แต่มันต้องหมุน เบิ่ง พี่ดึกพี่ละดอกใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยค่ะข้างล่างก็มีอยู่ที่แม่หันเอา นี่จ้ะ เก็บใส่กระตากัน ถ้ามีคนมาเอาก็คือเถาถิ่มซื่อๆ ดอกใหญ่ๆ นั่นเด้อเก็บบ่หมดอีกแล้ว ดอกอ่อนๆ อยู่ใต้ใบไม้เนาะ แต่ว่าต้องข้ามเอา เพราะมันอยู่ในภูมิมัน คุณน่ะ คุณดอกนึง แต่ดอกง่ายๆค่ะ ขาใหญ่ๆคุณตัวนึงแต่มันเฒ่าแล้วนี่บ่เอาหรอก แค่นี้นะ โอเค เต็มเกือบเต็มกระตา โอเคจ้ะหาเรื่อยๆก็พอเรื่อยๆเด้อ ลง เนี่ย เรื่องอะไร คุณซุ่มนั่นก็แม่น คุณ เก็บนี่ก่อนนะจ๊ะนะ ดอกใหญ่ๆ นี่จ้าดอกนั่น ลื่นไหลลงมาพอดีพอ ใส่ใบไม้ นี่ดอกหนึ่ง ร้อนเผาแล้ว โอเค ลงไป ยังลงหนีพอดีลงไป เจอดอกนึง เห็ดกอไข่จ้ะ อยากไปเห็น เห็ดกอไก่ก็มีนะคะ จะพันละโซนหน่อย กำลังสิขึ้นจ้ะนะไป สองดอก ที่แม่จะเอาไปเฮ็ดต้มยำนั่นจ้ะ กำลังอ่อนๆกับใช้ต้มยำกุ้ง นี่ดอกนึง ไปทำต้มยำกุ้งค่ะอ่อนๆอยู่เลย พาราโซ งานบานแล้ว ถ้าว่าเอามันเถาแล้ว โอเค เอาเบิ่งอันนี้แม่น เห็ดกอไข่ เบิ่งไงล่ะ กอไข่จ้ะ ไงครับ เอาเลย ดอกนี้คนบ่เอาคนเตะมัน มันเห็ดเหลืองจ้ะ ดอกใหญ่ๆ หลายๆเห็ด นี่เห็ดกอไข่ดอก สองดอก อืม นั่นจ้ะ กอไข่ อันนี้ดอกนึงจ้ะ กอไข่เขียวๆ นี่ต้องเบิ่งดีๆเพราะว่า สีมันคล้ายๆกันเลย <laughs> มันบ่เบิ่งดีๆก็ใบไม้ งามๆโอ้ยเต็มกระตาจ้ะมื้อนี้ <laughs> จากผลงานมื้อนี้เนาะ เกือบเต็มกระตา เห็ดเหลืองกับเห็ดพาราโซลแล้วก็เห็ด กอไข่ โอเคจ้า